เมื่อกี้ถ่ายคลิปกันอยู่แม่ได้ยินยืนอยู่ตรงเนี้ยยินเสียงตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วยใช่ไหมหนูตะโกนใช่ไหมเขานอนอยู่ในห้องใช่ไหมลูกปกติหนูอยู่ที่ไหนอะหนูออกมาแล้วกลับก็นึกว่านอนไม่ใช่คือตอนนี้บ้านเราติด Digital Door Lock แล้วสองฝั่งแล้วเขาดันออกมาที่ลานจอดรถแล้วไม่มีใครรู้ใช่ไหมเสร็จแล้วเธอกลับออกมาไม่ได้เพราะว่าประตูล็อกหมดเลย
เออร้องไห้เลยเหรอฮะ
แล้วก็ใครมาช่วยด้วยแล้วก็หูแว่วหรือเปล่าสักพักได้ยินว่าหนูจะหาแม่เปิดเลยเปิดประตูเข้าไปบอกนัชชาป้ากวางช่วยหนูด้วย
ใช่ถ้าเกิดหนูอยู่ที่โรงรถแล้วหนูไม่
ถ้าเขาถ้าเขาอยู่
เอาออกได้นี่เขาออกได้
ไม่ได้ก็มันล็อกทั้งสองฝั่ง
ก็อยู่ที่โรงรถก็เปิดประตูได้
อ๋อเขาเปิดประตูนี้ได้เออ
หนูไม่กล้าเปิดเหรอหรือไงลูก
อ่ะ เขาไม่รู้เขาไปยืนเปิดอยู่ฝั่งโน้น
อ๋อฝั่งนู้นเราเปิดไม่ได้เพราะมันต้องเข้ารหัส
อ๋อใช่ ใช่แต่อันเนี้ยเปิดได้เดี๋ยวป้ากวางสอนนะ
แต่ฝั่งเนี้ยหนูเปิดออกมาได้เลยลูก อ่าเนี่ยเนี่ยเปิดดู
อ่ะสอนสอนให้ดูอ่านี่อันนี้ถ้าเกิดอยู่หน้าบ้านเปิดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวโจรเข้าบ้านเราใช่ไหมป้ากวางมีกุญแจ อ่ะกุญแจอยู่ทางนี้อ่ะเอออย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อ่ะมา มาสมมุติว่านัชชาเข้ามาในโรงจอดรถใช่ไหมเสร็จแล้วก็ปิดอันนั้นเข้าไม่ได้นัชชามาทางนี้มันจะสามารถเปิดได้เลยอ่ะลองเปิดดูอ่ะให้หนูเปิด อ่าเสร็จแล้วก็ไปทุบประตูเรียกป้าป้อมตรงโน้น
เข้าใจไหม
โอเคไหม
อ๋อหนูตกใจเลยไม่ได้เปิดประตูนี้ใช่ไหม
เขายืนอยู่ตรงโน้นตะโกนช่วยด้วย
จะลงมาจากชั้นสี่แล้วไม่เห็นได้ยินเลย
แม่นี่ก็ว่าได้ยินหูแว่วหรือเปล่าเสียงก้องดังลั่นมากเลย
แล้วหนูคิดว่าอะไรโดนขังแล้วเหรอลูกอืม
ตกใจไงตกใจใช่ไหมร้องไห้เลยโอ้เสีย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 ไปแม่มันอยู่ไหนเนี่ย
แม่อยู่ข้างบน
ไม่ตอนนั้นนึกว่าแม่เขานอนอยู่ที่ห้องแล้วแล้วตื่นมาไม่เจอใครจริงๆเราไม่ได้นอนแล้วหนูมาทำอะไรอะ หนูมาเอาของ หนูมาเล่น
เขาวิ่งหาของกินไง
อ๋อมาเล่น
เอา แล้วตอนเนี้ยแล้วนัชชาจะเข้าบ้านยังไงอะไม่มีกุญแจด้วย
จริงๆแล้วอ่ะ
เพราะก็ถือกุญแจไม่ได้เดี๋ยวหาย
เออสาแม่สาวกุญแจติดตัวไว้ใช่ป่ะแม่ก็ให้เขาอยู่กับ
ใช่
แม่ฝากไว้ให้หนู
เขา อยู่ที่ไหนอะ
อยู่
ที่ในห้อง
เวลา วันหยุดหนูตื่นตื่นสายแม่ก็เอากุญแจ
อ๋อถ้าตื่นสายแม่เขาจะเอากุญแจไว้ให้
ถ้าแม่ตื่นก่อน
ถ้าแม่ตื่นก่อนนะแม่เขาจะกุญแจไว้ให้ปกติแม่ก็อยู่กับเขาตลอดไง
อืมโอเคโอเคนะเป็นออกประตูหน้าโอเคไหม
เออ อ่ะ โอเคอ่ะตอนนี้เข้าทางนี้เลยไปไปกับป้าป้อมทางนี้ปลอดภัยแล้วนะ
<laughs>
<laughs> ตลกมาก